สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ชื่นชอบต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ใบใหญ่ใบสวย อึดอดทนเป็นพิเศษ และต้องการไม้เลื้อยที่ต้องการการดูแลรักษาต่ำแล้วก็มีชีวิตยืนยาว ควบคู่ไปกับต้นไม้ยืนต้นของเรา ต้นที่ว่านั้นก็เป็นต้นอื่นไปไม่ได้เลย ก็คือต้นที่อยู่ข้างหลังนี้เขาคือพลูด่างยักษ์ครับแต่ไม่เหมือนกับพลูด่างต้นเล็กๆที่เราเลี้ยงอยู่ในแจกันหรือในแก้วที่โต๊ะทำงานนะครับมีขนาดใหญ่โตกว่ามากไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกับตอนนี้ของมือเย็นกับพลูด่างยักษ์ครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้แนะนำมาว่าหลังจากที่เรารู้จักกับพลูด่างใบธรรมดาไปแล้วนะครับที่มีขนาดเล็กหรือย่อมเยาวกว่ามากก็อยากจะรู้จักกับพลูด่างยักษ์ด้วยก็ติดค้างไว้นานเลยครับวันนี้มือเย็นสตูดิโอสบโอกาสในการที่มาพบเจอเจ้าต้นพลูด่างยักษ์ที่อยู่ข้างหลังนี้ครับคาดการว่ามีอายุยืนยาวหลายสิบปีเลยครับเพราะว่าเลื้อยตั้งแต่อยู่ข้างล่างนี่นะครับแล้วก็ไปจรดปลายต้นไม้อยู่ด้านบนนู้นเลื้อยขึ้นไปสูง10กว่าเมตรแล้วก็พุ่มใบใหญ่ใบหนาใบโตมากและต้นนี้เองก็ยืนยันถึงความมีอายุยืนยาวของเจ้า Epipremnum aureum ซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของพลูด่างยักษ์เช่นเดียวกันเป็นต้นไม้อิงอาศัยที่มีอายุยืนยาวและยืนยันถึงความเป็นต้นไม้อิงอาศัยหรือ Epiphytic Plant ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าตัวเขาเองสามารถเจริญเติบโตควบคู่ไปกับต้นไม้ยืนต้นแล้วก็ไม่ได้ทำอันตรายต่อต้นไม้ยืนต้นต้นนี้แต่ประการใดครับต้นไม้ยืนต้นนั้นก็ยังเจริญเติบโตงอกงามดีใหญ่โตเช่นนี้แหละครับอย่างที่มือเย็นได้มีโอกาสกล่าวถึงชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าพลูด่างยักษ์ไปแล้วนะครับว่าชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Epipremnum aureum สำหรับชื่อสกุล Epipremnum ก็มาจากรากศัพท์อยู่2คำครับก็คือ Epi ซึ่งแปลว่าบนหรือ Epi ซึ่งแปลว่าบนแล้วก็ premnon ซึ่งแปลว่าลำต้นอย่างภาพที่ขึ้นให้เห็นเลยครับว่าต้นไม้ในสกุล Epipremnum นั้นก็เป็นต้นไม้อิงอาศัยซึ่งจะมีการทอดเลื้อยลำต้นไปกับต้นไม้อื่นๆโดยที่ตัวเขาเองอยู่ในภาวะพึ่งพาอาศัยเท่านั้นนะครับมิได้แทงรากเข้าไปในบาร์กหรือในส่วนรอยแตกของเปลือกหรือของลำต้นเพื่อดึงอาหารมาจากต้นไม้ที่เขาอิงอาศัยไปด้วยนะครับเป็นภาวะพึ่งพาอาศัยและขออิงอาศัยไปเท่านั้นเองครับสำหรับ aureum มีนัยยะหรือมีความหมายที่สะท้อนถึงสันฐานที่สำคัญของพลูด่างยักษ์เลยครับก็คือ aureum หมายถึงสีทองนั่นเองเราจะเห็นได้ว่าลายใบของเขานอกจากจะมีสีเขียวแล้วก็ยังมีสีเหลืองทองฉาบทาลายต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็มีลักษณะแรนดอมหรือคละรูปแบบกันไปในแต่ละใบนั้นก็จะมีรายละเอียดของใบที่มีลายด่างแตกต่างกันไปเฉพาะตัว ใบใครใบมันเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเดียวกันเจ้าพลูด่างยักษ์นี้ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตป่าฝนหรือในเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับมีถิ่นกำเนิดจากหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้หลายชนิดมากๆเลยครับและแน่นอนครับว่าในพื้นที่เหล่านั้นก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็จะมีเจ้าต้นพลูด่างยักษ์นี้เลื้อยเกาะพันเกี่ยวไปด้วยอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เองครับสันฐานที่สำคัญของเจ้าพลูด่างยักษ์นั้นก็อย่างที่บอกไปครับก็สมชื่อพลูด่างยักษ์ไม่ได้หมายความว่าต้นที่เรามีพลูด่างอยู่ในมือแล้วก็ปักใส่แจกันในแก้วเล็กๆไว้โตขึ้นเขาจะเป็นพลูด่างยักษ์แบบนี้นะครับเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่มีความแตกต่างไปจากพลูด่างที่เราครอบครองอยู่สามารถสังเกตได้ตั้งแต่ในระยะแรกของการปลูกเลยครับว่าตัวลำต้นของเขานั้นจะมีขนาดใหญ่โตกว่ามากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องใบก็มีขนาดใหญ่โตกว่ามากด้วยเช่นเดียวกันครับโดยธรรมชาติของพลูด่างยักษ์เป็นไม้ด่างอยู่แล้วนะครับโดยจะมีทั้งใบด่างแล้วก็ตัวก้านหรือส่วนของลำต้นนั้นก็ด่างแทบไปทุกส่วนเลยแต่ความสามารถของพลูด่างยักษ์นั้นมีความสามารถพิเศษนอกจากจะมีลำต้นใหญ่แล้วตัวการแตกรากออกมาในทุกๆส่วนของลำต้นที่ใช้คำนี้ก็เพราะว่าเขามิได้แตกรากออกมาเพียงส่วนข้อเท่านั้นนะครับแต่ในส่วนของลำต้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้นก็สามารถจะแตกรากออกมาทำหน้าที่นอกจากจะช่วยในการหาอาหารแล้วก็ยังทำหน้าที่ในการเกาะเกี่ยวปีนป่ายไปกับต้นไม้ใหญ่ต้นที่เขาอาศัยอยู่ด้วยเป็นรากที่ทำหน้าที่พิเศษทั้งหาอาหารแล้วก็เกาะเกี่ยวพันไปด้วยนะครับด้วยเหตุนี้หลายท่านที่ครอบครองพลูด่างยักษ์อยู่แล้วก็มีต้นอายุยืนยาวหลายปีแล้วก็อยากจะกำจัดเขาออกไปก็จะพบว่าในขั้นตอนของการรื้อออกค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดครับเพราะรากนั้นเกี่ยวไปกับต้นไม้แนบแน่นได้ดีมากๆอย่างไรก็ตามลำต้นที่มีขนาดใหญ่นี้นะครับก็ยังคงมีทั้งต้นที่มีลวดลายด่างสีเขียวสีเหลืองปนอยู่ด้วยและลำต้นที่มีอายุมากๆก็จะแทบไม่มีลายด่างเลยก็จะเป็นเพียงแค่ลำต้นสีน้ำตาลให้เราเห็นเท่านั้นนอกจากนี้แล้วรากที่ทำหน้าที่ในการเกาะเกี่ยวพันไปนั้นเมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้นก็จะทิ้งดิ่งลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็จะช่วยในการดึงอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นของเขาด้วยถือว่าเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแล้วก็เลี้ยงง่ายปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติแทบไม่ต้องรดน้ำเลี้ยงดูใดๆเลยเขาก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ถือว่าเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนเป็นพิเศษเป็นไม้ในร่มลำไรที่สามารถฝากเทวดาเลี้ยงโดยธรรมชาติของเขาเลยครับลักษณะใบของเจ้าพลูด่างยักษ์ก็ยังคงเหมือนกับพลูด่างที่เราเลี้ยงกันอยู่ต้นเล็กๆนะครับโดยใบของเขาก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจแล้วก็จะมีลายด่างโดยมีผิวใบสีเขียวเป็นมันแล้วก็มีลายด่างเหลืองเปรอะเปื้อนไปโดยที่ไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าลายจะเป็นประการใดกันแน่ในระยะแรกก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับพอต่อมาเมื่อลำต้นแล้วก็ต้นมีขนาดใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นมีอายุเพิ่มมากขึ้นขนาดของใบที่มีรูปหัวใจนี้ก็จะขยายใหญ่โตขึ้นมากอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็จะมี ใบใหญ่โตแล้วก็ตัวรูปของใบก็จะเป็นใบรูปหัวใจแต่ยืดยาวออกมาเพิ่มมากขึ้นและร่างสุดท้ายที่เราเห็นนะครับเราก็เห็นว่าใบของเขาก็จะเริ่มมีแฉกเว้าเข้ามานะครับแต่ไม่ได้เป็นมอนสเตอร่าแต่อย่างไรนะครับเขายังคงเป็น Epipremnum อยู่และเมื่อมีขนาดใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นแล้วตัวใบของเขาก็จะมีรอยฉีกแต่อาจจะเป็นรอยฉีกที่เพียงข้างเดียวก็ได้หรือจะเป็นรอยฉีกทั้งสองข้างแล้วก็มีหลายๆรอยเว้าเข้ามาก็เป็นได้ครับการปลูกหรือขยายพันธุ์เจ้า Epipremnum aureum หรือเจ้าพลูด่างยักษ์นี่นะครับโดยวิธีการขยายพันธุ์ที่สามารถจะทำได้แล้วก็ได้ผลดีมากๆเช่นกับพลูด่างขนาดเล็กหรือพลูด่างธรรมดาที่เราครอบครองอยู่นะครับก็คือการใช้กิ่งหรือข้อนั้นตัดออกมาแล้วนำไปปักชำเมื่อมีรากงอกขึ้นแล้วเราก็สามารถจะนำกิ่งปักชำเหล่านั้นมาเพาะลงในดินแล้วก็รอการเจริญเติบโตของเขาให้ทอดเลื้อยไปสักระยะหนึ่งแล้วจึงนำไปปลูกลงดินถึงแม้ว่าเจ้าพลูด่างยักษ์จะเป็นต้นไม้อิงอาศัยหรือเป็น epiphytic plant นะครับเรายังคงสามารถปลูกได้ทั้งในวัสดุที่เลียนแบบการเจริญเติบโตในธรรมชาติของเขาก็คือไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุปลูกที่เป็นดินเลยอาจจะเป็นเพียงกาบมะพร้าวสับผสมกับอินทรีย์วัตถุในอัตราส่วนอย่างละเท่าๆกันเจ้าอินทรีย์วัตถุนี้อาจจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยหมักใบจามจุรีแกลบหมักก็ได้นะครับในอัตราส่วน1ต่อ1คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถปลูกโดยใช้ดินจริงๆปลูกได้เลยรวมไปถึงการปลูกลงไปในดินใต้ต้นไม้นั้นเขาก็สามารถจะเจริญเติบโตได้เนื่องจากอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่าพลูด่างยักษ์นั้นเป็นต้นไม้ที่มีความอึดอดทนแล้วสามารถจะขึ้นและดูแลตัวเองได้ดีมากๆด้วยเหตุนี้จึงไม่สะโอดสะองที่จะใช้แต่เพียงวัสดุปลูกที่เลียนแบบอินทรีย์วัตถุในตามธรรมชาติเท่านั้นครับปลูกลงดินก็ได้ด้วยเช่นกันด้วยเหตุนี้เมื่อเราชำหรือเราปลูกลงในกระถางขนาดเล็กสักระยะหนึ่งแล้วเราต้องการจะนำไปปลูกเพื่อเลื้อยต้นไม้ก็เพียงแค่ขุดหลุมเล็กๆมีขนาดที่ใหญ่โตกว่าเจ้ากระถางนั้นสัก1หรือ2เท่าแล้วเราก็นำดินปลูกนั้นผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างละ1ส่วนดินปลูก1ส่วนอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีก1ส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ขุดหลุมขนาดใหญ่กว่าตุ้มดินในกระถางของพลูด่างยักษ์ที่เราเตรียมไว้สัก1เท่าและเราก็สามารถจะปลูกพลูด่างยักษ์ลงไปได้เลยแต่ในการปลูกนั้นท่านควรจะเลือกทิศทางสักนิดหนึ่งนะครับหากถ้าเราต้องการปลูกเขาในใต้ร่มไม้ใบบังทิศที่ควรจะเลือกวางหรือเลือกปลูกพลูด่างยักษ์นั้นก็พึงหลีกเลี่ยงทิศด้านตะวันตกนะครับเพราะเนื่องจากว่าต้นไม้ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นก็มีโอกาสที่จะโดนแดดแรงๆในช่วงบ่าย3บ่าย4โมงนะครับที่มีการคล้อยลงแล้วแล้วก็จะมีแสงแดดส่องลอดมาอาจจะทำอันตรายให้เกิดใบ ของพลูด่างยักษ์เสียหายได้ ก็แนะนำว่าถ้าเลือกทิศได้ควรจะเป็นทิศตะวันออกดีที่สุดนะครับ เพราะพลูด่างยักษ์ยังคงชื่นชอบ หรือยังคงเป็นต้นไม้ที่ต้องการร่มรำไรในการเพาะปลูกเจริญเติบโต ด้วยเหตุนี้พื้นที่ปลูกนอกจากจะเป็นไม้ยืนต้น และเราก็ปลูกลงไปในด้านทิศตะวันออกแล้ว ก็ยังสามารถจะปลูกเลื้อย แล้วก็คลุมผนังได้ด้วยนะครับ โดยในระยะแรกเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ในการที่จะพันเกี่ยวเข้าไปกับผนังสักเล็กน้อย อาจจะเป็นใช้ไม้ปักค้ำและให้เขาทอด เพื่อจะแตะไปกับผนังนั้น ในระยะต่อมาก็มีรากในการที่จะเกาะปีนป่ายไปกับผนังก็สามารถทำได้ดีเลยครับ ถึงแม้ว่าพลูด่างยักษ์เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ ยืนยันว่าเป็นต้นไม้ที่เมื่อเขามีขนาดใหญ่โตแล้วเขาเลี้ยงดูตัวเองได้ เนื่องจากว่าระบบรากหรือการหาอาหารของเขานั้นทำได้ดีมากๆ แม้ว่าในฤดูแล้งที่เราไม่สามารถที่จะรดน้ำให้เขาเลยแล้วปล่อยไว้กับสวนป่าตามธรรมชาติ ตัวระบบรากของเขาก็สามารถที่จะชอนชัยลงไปในดินที่ลึกขึ้น แล้วก็สามารถจะได้น้ำและความชื้นมาในการดูแลรักษาเขา แต่อย่าทำร้ายเขาถึงขนาดนั้นเลยนะครับ เราควรจะรดน้ำเขาทุกๆวันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นช่วงระยะแรกๆของการเพาะปลูก และส่งเสริมให้เขาเจริญเติบโตได้ดี ก็ควรจะลดวันละ 2 ครั้งเป็นเรื่องที่ดีเลย จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้น เพราะเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นสูงพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากท่านปลูกในกระถาง การมีความชื้นสูงเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
Okay.
นอกจากนี้แล้วการให้ปุ๋ยนะครับ ถ้าหากท่านปลูกกับต้นไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่โตและมีอายุเพิ่มมากขึ้นแล้ว เป็นการดีมากๆเลยนะครับ ถ้าหากท่านจะส่งเสริมการเจริญเติบโตของเขา ด้วยการพรวนดินสักเล็กน้อย แล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกโรยหว่านลงไปโคนต้นของเจ้าพลูด่างยักษ์ หรืออาจจะโรยไปก่อนแล้วค่อยๆทำการพรวนดิน ลึกลงไปสัก 5-10 เซนก็จะทำให้ดินนั้นโปร่งและก็โล่งขึ้น
Okay.
เวลารดน้ำก็จะทำให้น้ำซึมลงไปได้ง่ายขึ้น โครงสร้างของดินดีขึ้นด้วยครับ เช่นเดียวกันครับสำหรับการปลูกในกระถางก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยใช้ปุ๋ยคอกสัก1กำมือนะครับแล้วก็โรยลงไปที่รอบต้นที่บริเวณโคนต้นในกระถางนั้น แล้วก็รดน้ำตาม จะทำให้เขามีธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างของดินอย่างที่ว่าไปนั่นเอง นอกจากนี้แล้วถ้าหากเราปลูกเลี้ยงเขามีขนาดใหญ่โตแล้วการใส่ปุ๋ยละลายช้าแทบไม่จำเป็นเลยนะครับ ยกเว้นในระยะแรก ๆ ที่เราส่งเสริมให้เขาเกิดการเจริญเติบโต และพยายามให้เขาเลื้อยเกาะต้นไม้ไป หรือเลื้อยเกาะผนังไป การให้ปุ๋ยละลายช้าในทุกๆ 45 วันก็เป็นเรื่องที่ดีครับโรยลงไปแล้วแต่ขนาดต้นนะครับ ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็อาจจะสัก1กำมือเลยก็ได้ แล้วก็โรยไปที่โคนต้นจะทำให้เขามีธาตุอาหารอย่างไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลัก ซึ่งพืชที่มีการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบขนาดใหญ่โตแบบนี้ มักจะใช้ไปจำนวนมากแล้วในดินก็มีแนวโน้มจะขาดหายไป เราเติมให้เขาเป็นเรื่องที่ดีเลยครับสำหรับต้นที่มีขนาดใหญ่โตอย่างที่มือเย็นอยู่กับเขาในตอนนี้นะครับถือว่าเป็นคุณปู่ ของเจ้าพลูด่างยักษ์ได้เลย การดูแลเป็นประจำที่ควรจะทำก็คือการรดน้ำเช้า1ครั้งเย็น1ครั้งจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีมาก การดูแลประการหนึ่งที่หากสามารถทำได้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าพลูด่างยักษ์นั้นเป็นต้นไม้ที่จะมีการทิ้งใบที่มีอายุมากขึ้นแล้ว เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ที่ใบจะมีการเหลืองเหี่ยวแห้งลง แล้วก็ทำให้เกิดใบที่ไม่สวยงามตกค้างอยู่ในทรงพุ่มของต้นนั่นเอง หากเราต้องการทรงพุ่มที่มีความสวยงาม ก็มีหน้าที่ง่ายๆครับก็คือใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่ง หรือบางครั้งในใบที่แห้งเหี่ยวแล้ว เราก็อาศัยเพียงแค่การดึงลอกออกเขาก็ออกมาง่ายดายแล้วครับ จะทำให้ทรงพุ่มของเขาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถึงแม้ว่าเจ้าพลูด่างยักษ์นะครับจะเป็นต้นไม้ที่มีโอกาสจะถูกทำลายโดยศัตรูธรรมชาติเชื้อราบ้างก็ได้นะครับแบคทีเรียมั่งก็ได้ หรือรวมไปถึงศัตรูพืชอย่างแมลงนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงปากกัดและแมลงปากดูด แต่สิ่งที่มือเย็นประสบพบเจอมาว่าโรคและแมลงเหล่านั้นจะทำลายหรือทำร้ายเจ้าพลูด่างยักษ์ให้ล้มหายตายไปอย่างปัจจุบันทันด่วนทำได้ยากมากๆเลยครับยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าหากมีการเข้าทำลายในปริมาณมากๆก็เช่นเคยครับแนะนำว่าให้ตัดแต่งกิ่งเอาส่วนที่ถูกทำลายนั้นออกไปเป็นวิธีการที่ยั่งยืนมากที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆมีการเข้าโจมตีเยอะๆมากๆก็แนะนำชีวภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเชื้อโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อรานะครับก็ใช้ไตรโคเดอร์มาและถ้าเป็นแมลงประเภทปากดูดต่างๆนะครับก็ใช้บิวเรียหรือเมทาไรเซียมฉีดพ่นเข้าไปนะครับหรือถ้าเป็นแมลงนะครับก็ใช้เชื้อแบคทีเรียใช้ชีวภัณฑ์ประเภทเชื้อแบคทีเรียนะครับเข้าไปทำลายก็จะทำให้ระบบนิเวศของสวนเรานั้นไม่ถูกทำลายไปแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงที่เรารักด้วยนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ครอบครองสวนขนาดใหญ่แล้วก็มีต้นไม้ยืนต้นหลายๆต้นในสวนของท่านนะครับอยากให้ต้นไม้ของเรานั้นสวยร่มรื่นเพิ่มมากขึ้นก็แนะนำเจ้าต้นพลูด่างยักษ์เอาไปปลูกเลื้อยเกาะเกี่ยวพันไปด้วยความใหญ่โตมโหฬารของใบและรูปทรงของใบรวมไปถึงลวดลายของใบที่สวยงามตาแบบนี้ทำให้สวนเราดูอลังการล้านแปดขึ้นมามากเลยครับอย่าลืมหามาปลูกกันนะครับเลี้ยงง่ายด้วยแล้วก็อึดอดทนแข็งแรงใบสวยด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าหากท่านมีญาติสนิทมิตรสหายที่กำลังสนใจจะปลูกเลี้ยงพลูด่างยักษ์อยู่แล้วก็เชิญชวนทุกท่านแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับสาระดีๆในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณแอปพลายเคมประเทศไทยผู้นำด้านชีวภัณฑ์ในการดูแลรักษาต้นไม้ของเราให้รอดปลอดภัยจากศัตรูพืชทั้งเชื้อโรคและแมลงนะครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ